สวัสดีครับผม เช้าเช้าก็เจอกับน้าทีอีกแล้วนะครับผม คราวนี้ก็พามาเที่ยวที่นี่เลยครับ เป็น คลองข้างถนนเนาะหมายสวยๆครับ น้ำจะเยอะหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่า เจอปลาหรือเปล่านะ วันนี้ก็มา กับอุปกรณ์คู่ใจครับผม เป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ ส่งมือสอดติดกล้องจุดแดงเหมือนเดิมครับผม ระยะชักยางหกสิบเซนนะครับผมแล้วก็ปีกนี่สี่สิบห้าครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งลำเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้ที่จะไม่แนะนำไม่ได้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นลูกดอก สี่มิลครับผม พอกหน้ายาว สิบเซนเลยครับ ยาวทั้งหมดนี่สี่สิบเซนนะครับผม เป็น ผลงานของช่างหนึ่งครับผม หนึ่งประวิตรบุญอินส่งนะ เป็นลูกตัวนี้เลยครับ ก็ เอามาใช้ ยิงปลากันครับ ยิงดีมากครับ ลงน้ำลึกดีนะ ลูกตัวนี้นะ ยังไงก็ฝากช่างแกไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเราก็ไป ยิงปลากันเนาะ เลาะไปเรื่อย วันนี้อากาศน่าจะดีครับผม เดี๋ยวเราก็เลาะๆไปเรื่อยๆกันครับ ได้ปลาอะไรบ้างก็ไปตามดูกันเนาะ ไปกันเลยครับ บนล่มเนาะ ปลานิลบานเลย ยิงไม่ถึงไกลจัดเผื่อไม่พอครับ มาเป็นฝูงเลยครับ ขึ้นเป็นฝูงเลย แวะดูหมายข้างทางก่อนครับผม ที่แรกเช้านี้ก็มาตรงนี้เลยครับ ประตูน้ำบางหวายจะอยู่ด้านหลังเรานะครับผม อันนี้เราเลาะลองข้างทางดูก่อนครับ เผื่อมีปลาลอยเนาะ หญ้าเน่าแบบนี้ครับปลานิลชอบขึ้น น้ำค่อนข้างดีนะผมน้ำใสดี อันนี้ก็ไปลุ้นกันว่าจะเจอปลาหรือเปล่านะ ฝนตกนะครับนะ รอยฝนตกเมื่อเช้า อู้ ปลาใหญ่จริงครับตัวนี้ ปลาช่อนหรือปลาอะไรเห็นหลังแวบ เป็นปลานิลไซส์ปลาแดดเดียวครับ ลองกล้องดูครับ ว่าโดนจุดไหนนะ แต่รู้ว่าโดนครับหงายท้อง โดนหัว ค่อนข้างจะสูง สูงไปนิดนึงนะครับ ออกโดนสูงไปนิดนึงเกือบจะไม่โดน ต้องปรับลงนิดนึงครับ เล็งเผื่อใต้ท้องนิดนึง ปลาอยู่ระยะใกล้ครับ สามสี่ เมตรเอง ทำปลาแดดเดียวได้ครับ อืมตรงนี้มีตัวครับ เห็นนกวูบลงไป ปลาไซส์หวาน ไซส์ใหญ่เลยปลานิล โดนนะครับ โดนครับผมโดนโดน หนักเลยครับตัวนี้รู้สึกหนักเลย เดี๋ยวตีห้าง นั่งต้นยูคาเลยครับตรงนี้ปลาไซส์ใหญ่ มา เม็ดขึ้นบึ้มเลยครับ ไซส์ใหญ่ ดูท่าจะติดหญ้าเดี๋ยวลงไปเอาครับ เดี๋ยวขาดตัวแรก มีตัวเดี๋ยวมาตีห้างครับตรงนี้ ปลาไซส์สวยเลย ไซส์ใหญ่ครับ เบิ่มเลยไซส์เป็นโลครับ ใหญ่มากครับ ตีห้างขึ้นนั่งดีกว่า ไซส์ใหญ่มากตัวนี้ เต็มมือเลยครับ นี่ก็ตีห้างขึ้นมาเฝ้าข้างบนนะครับผม เฝ้าดูปลานิลเมื่อกี้ยิงตัวไซส์ใหญ่แล้วตัวอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ พอตีห้างขึ้นมา มันขึ้นมาให้เห็นแป๊บเดียว แล้วฝูงมันก็หายไปเลยครับนั่งรอมาพักนึงแล้ว ลมก็ค่อนข้างลงด้วยนะครับผมน้ำเป็นระลอกน้อยๆครับ น้ำมันใสมากครับใสจนดำเลยมองไม่ค่อยเห็นเลยครับปลามันก็ ตัวสีเหมือนน้ำเลยเนาะตัวที่ยิงขึ้นมาเมื่อเช้านี้ให้ดูก็ สีออกดำๆครับ ทำให้มองปลายากแล้วก็มีลมพัดด้วยครับผม ลม ปัญหาเลย สาดตีห้างขึ้นมาอย่างดีครับ ลุ้นกันต่อครับว่าจะเจอตัวหรือเปล่าเนาะ ปลานิลล่องข้างทางนะเป็นคลองน้ำส่งน้ำข้างทาง นี่ยิงปลากับน้าทีครับมาคนเดียวเลยครับผมเพื่อนๆติดภารกิจกันหมดนะ ไม่ได้มาครับน้าทีมาคนเดียว จะมีปลาอะไรไปฝากให้เพื่อนๆได้ดูบ้างเนาะเดี๋ยวช่วยน้าทีลุ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เน้นปลานิลไปก่อนครับผม แดดเริ่มมาแล้วครับแดดเริ่ม เริ่มมีแล้วนะเมื่อเช้ามันครึ้มครับครึ้มฝนเลย ครับก็รอมาพักใหญ่แล้วเนาะ มันไม่เจอ เดี๋ยวยังไงต้องขอตัว ลงจากห้างนี้ไปดูข้างหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูแถบนี้ครับผม ว่าจะมีตัวหลบไปอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าไม่รู้นะ มีต้นไม้ให้ขึ้นอีกต้นหนึ่งครับตรงนู้น ไม่ต้องตีห้างครับขึ้นได้เลย เดี๋ยวตอนนี้ค่อยย้อนมาดูใหม่นะครับผม ขอลงห้างก่อนเนาะ สำหรับห้างนี้ก็ไม่อันตรายนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องลดปืนลงก็ได้นะเพราะว่ามัน ต่ำครับติดดินเพียงแต่ว่าคว่ำปลายปืนลงแบบนี้ครับ เอาปลายปืนลงไปไว้ข้างล่างมันก็ทิ่มลงดินแล้ว นะครับผมคว่ำปืนลงไปแบบนี้เนาะ มันก็ ทำให้ปลอดภัยครับผมไม่อันตรายนะแบบนี้นะ นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศน้ำนะครับผม แผนกล้องให้ดูน้ำครับน้ำที่ยิงปลา น้ำมันใสครับค่อนข้างจะดำเลย ปลาก็มาอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆตัวใหญ่แต่ปลามันระแวงอ่ะมันเจอมันเห็นเราครับผม มันก็เลย มันก็เลยหลบ หลบลง ไปดูข้างหน้ากันนะครับต้นไม้ต้นใกล้ๆ ต้นนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่ครับเดี๋ยวค่อยแวะเข้ามาดูใหม่ น้ำดีมากครับแต่ว่า หาปลาไม่เจอ ปลามันหลบอยู่ตามหญ้าครับผม น้ำมันขึ้นแล้วเหมือนฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วหญ้ามันเน่าครับปลามันก็ ซุกกิน เศษตะไคร่น้ำเศษหญ้าเน่าครับผมในป่า ออกมาก็ตัวสวยๆแล้วถ้าปลาลักษณะนี้จะอ้วนครับ ปลานิลนี่ตัวกลมบล็อกเลย เดี๋ยวลอง โยนดินเรียกปลาดูเนาะว่ามันจะออกมาหรือเปล่าครับ เคยใช้ได้ผลนะปลาช่อนนะ นั่งรอมาพักครับไม่มี ไม่มีออกมาเลยเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนู้นกันครับ ย้ายที่ ไม่มีวูบเลย ปกติต้องมีแอบออกอยู่ในป่า มีวิ่งตัวนึงในป่า ไป หาที่ใหม่ เฝ้าไว้นะ ป่าอยู่ริมถนนนะ อยู่ริมป่า มูลอย่างใหญ่เลย ปลานิลใหญ่ โดนหรือเปล่า ยางเบาไปครับ เดี๋ยวเพิ่มยางอีกคู่นึงนี่ปลาใหญ่มากเลย อัปเกรดครับเพิ่มยาง อีกคู่นึงปลาอยู่ไกลครับ เส้นเดียวไปไม่ค่อยไม่ถึง ลองดูกันนะ ฟ้าก็ครึ้มแล้วไม่รู้ว่าจะเจอฝน ตอนไหนนะ มาแล้วครับผม ไม่ โดนไหม โดน โดน วิ่งปลาวิ่ง เฉยๆเข้าป่า โดนจริงๆด้วยครับโดน จะเอาขึ้นหรือเปล่า เข้าป่า ลงรถ ปลามาลึกด้วยครับ เมื่อกี้ใส่ยางเส้นเดียวแล้ว มัน ไม่ทันปลา อัพเป็นสองเส้นครับ ได้เรื่องเลย ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็โดนครับเอาทัน ใสสวยครับ โอ้โหข้ามหลังเฉยเลย ไม่น่ายกเผื่อเลยข้ามเลย
ตัวสวยเนี่ย
เออตัวใหญ่อยู่ เมื่อเช้าก็ได้ตัวเป็นโลตัวหนึ่ง
มันไปกินสวาย
ไม่น่ายกเผื่อเลย เห็นมันไกลไง
สองเส้นด้วย ตัวนวลสวยเลย
อืมสวยเลยแหละตัวเมื่อกี้ ตอนแรกมันอยู่แสงสะท้อนเข้าตาพอดีพอหลุดมาตัวโต นิน นินมั้ง ตัวเบลเริ่มเลย โอ้โหไม่โดน ไม่โดน ปลานิล อ๋อโดนด้วยเว้ย อุ้ยสุด เสียงดังปึ๊ดขาดเลยครับ โอ้ เสียงดังกึ๊ดเดียวเรียบร้อยเลย สายยิงนี่วิ่งไปนู่น ผมก็เย็นมากแล้วนะครับผมต้องขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะ จะมืดแล้วครับเมียบ่น ก็ ปลดยางให้เรียบร้อยครับผม ปิดกล้อง ปิดกล้องเรดดอทให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องยิงปลากับน้าทีด้วยนะครับผม รอบนี้ได้ปลาไม่เท่าไหร่ครับแล้วก็ เดี๋ยวไป ติดตามดูกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับเนาะ อี พี นี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับ ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วนะครับผมเย็นมากแล้ว ใกล้จะมืดแล้วครับ วันนี้ไม่ค่อยได้ปลาเท่าไหร่เลยน้ำมันเยอะครับเต็มทุ่งเลย แล้วก็ปลามันหายากปลาน่าจะเข้าอยู่ตามป่าซุกอยู่ตามป่า ใครก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้าทีด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาหาปลาด้วยกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็ สนุกสนุกกันครับผม หน้านี้ครับผมสองปีมาแล้วที่ทำคลิปเนาะ หน้านี้น้ำปลาเข้าป่าครับหาปลายากหน่อย ไปครับยังไงก็ขอกำลังใจเหมือนเดิมครับผม